ชมพูสองลูก <laughs> เอ้ยต่อม่วงต่อม่วงสองลูก สีม่วงอ่ะใครหมดแรง พร้อมยังอาจารย์ให้สัญญาแล้วไป เฮ้ยไปกองหลังเล่นอย่างนี้เหรอ เฮ้ยกองหลังเล่นอย่างนี้เหรอ
ทะเลาะกันยัง
ยังมันยังไม่ทำบอลเสีย
ท็อปไม่ลงอ่ะโวยดิ
เอาเลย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  วางเตะวางเตะวางเตะวะทุ่มเหรอวางเตะ อ๋อทุ่มทุ่มทุ่ม อาจารย์บอกว่าทุ่ม เอาไว้ประตูกองหลังทำประตูเสีย
โวยดิ
เฮ้ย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  เฮ้ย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  เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนกองหลังอ่ะ
เอาขาตั้งกล้องมันนี้
ฮะยังไม่ได้
อยากถือ
อยากถือเดี๋ยวแบตหมดละ ดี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  นายพลหมดแล้วเปลี่ยนตัว ใครได้ ม่วงม่วงกรรมการยังไม่ได้เติม ดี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 หรือเปล่าไม่รู้ เออ เตะกระชับมิตรนะไม่ต้องเตะแรงเจอกันทุกเสาร์พวกเรากันเอง ยังไง แฮนไหมแฮนไหม ลูกต่อไปขอให้เข้าหน้า ลูกต่อไปเข้าหน้า ไป คิดว่าคุณนี่เป็นไงครับท่าน ชิวๆ
แน่นอนอยู่แล้ว
แน่นอนเนอะ
ดูชุดก็รู้
ดูชุดก็รู้ ไปไปไป
กรรมการยังมีเสื้อขาวเลยครับ
เฮ้ยยิงดิ เออ ยิงเลยยิงออกไปเลย
เรียกกรรมการมาเอาเสื้อผมไปใส่แล้ว
นี่ เอ้ย ไปไป เออ ใครเหนื่อยมี cooling break นะ มีน้ำให้กิน
สีขาวนี่มีแต่ตัวใหญ่นั่นเลยนะ
อายุเยอะด้วย
บิ๊กไอ้นี่วัยรุ่นเมตาเวททั้งนั้นเลยอ่ะ
เออ เฮ้ยกองหลังทำประตูเสียอีกแล้วมั้งเนี่ย
สีขาวเน้นทุกคน
สีขาวนี่ตัวท็อปตัวท็อป เนี่ยง้างเลยง้าง เออไม่วิ่งแล้วเออลุยลุยยิงเลยพี่บอส
กี่นาทีพี่ดิ
20
ครึ่งนาทีป่ะ
ใช่ เรียบร้อย น้าแมนลุย
ช่วยกลางหน่อยเฮ้ยช่วยกลางหน่อยเฮ้ย
ง้างเลยง้างเลยทักทายไปก่อนเออ ประตูตัวใหญ่สบาย เฮ้ยหมดแล้วเว้ยม่วงหมดแรงแล้วเว้ย
ลงทำทางไม่ได้นี่น้อง
ม่วงหมดแรงแล้วเว้ย เรียบร้อยพี่โมดง้าง ง้างง้างง้าง ง้าง ลุกลุกเออไม่ต้องกลัวเจ็บ ไม่ฟาวกรรมการยังไม่เป่า เออ เมื่อวานไม่มาโอ้โหเมื่อวานสนามนี้ตีกันออกไม่ได้
ลงดูตัวลงดูตัว
เรียบร้อย ง้างพี่บอลง้าง เด็กวัยรุ่นไม่มา
ติดงานหมด
โอ้โหตัวปิดปาดไม่มาแต่คนนี้ก็เก่าทุกตัว
แดงเขียวก่อนเลยพี่แดงเขียวอ่ะ แดงมองมาแดงเขียวก่อนเลย
ไม่แดงอยู่ฝั่งนี้
ชัวร์ค่อยออกชัวร์ค่อยออก แล้วฝั่งนี้มีสีอะไรบ้างครับ
เหลือง ชมพูอ่ะ เฮ้ยหมดแล้วเว้ยหมดแล้วเว้ยม่วงหมดแรงเว้ยตั้งรับเว้ยยืนระยะไม่ได้เว้ย เรียบร้อยยิงยิงได้ยิงยิง
คนเดียว
งางแล้วเว้ย เออเออ เอ้ยงัดด้วยงัดด้วย บอกแล้วบอลจริงไม่เหมือนอย่างที่คิด เอาหน่อยเอาหน่อย ขาวขาวขาว ตัวเดียวพี่ตัวเดียว ไปหมดแล้ว แดงของนสอ เอาเจอเหลืองกันก็ได้เป็นไรมั้งกันเอง
มงเล่นมงเล่น
หาน้ำ น้ำไปยกแพ็คมาเลย
เล่นดิ เฮ้ยเราเล่น
กรรมการ กรรมการจะได้เบียร์แล้วจะได้เบียร์แล้ว
กัปตันไปไหนวะ
เออ มี ใครมีมือถือเมมว่างบ้างอะยืมถ่ายอีกแมตช์หนึ่งนี่พี่ท็อปมีถือมีเมมว่างวะ
ไม่ว่าง ผมซื้อได้4 ปีแล้วนะมือถือผม เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโกรั่วว่ะ
บอลหน่อยดิ
ไลฟ์อันหนึ่งถ่ายอันหนึ่งอันหนึ่งไลฟ์ ฮะ เอาอันนี้ถ่ายอันนู้นหน่อย
อันนี้ไลฟ์อยู่ใช่ไหมครับ
ฮะ
อันนี้ไลฟ์อยู่ใช่ไหม
ไลฟ์อยู่ แม่งมันทั้งสองสนามเลย โทรศัพท์เครื่องเดียวโทรศัพท์นะถ่ายได้ป่ะวิดีโอไม่ได้เต็มนะฮะ พี่ชาร์ตสวัสดี มาตอนไหนเนี่ย
ม่วงครับม่วงเล่นมา
กรรมการเติมหน่อย เฮ้ยใส่กันแล้วเว้ยคู่นี้ใส่กันแล้วเว้ย ไม่ยิง โอ้ โทษการโทษการไม่ต้องเล่นแรง เตะสนุกสนุก ฝั่งนู้นก็อยากไปถ่ายเหรอ วิโมดยิงไส้แตก นี่ตัวนั้นดีกว่านี่ตัวสีเหลือง ตัวนั้นแก่แล้ว สามใบ เฮ้ยนิดเดียวนิดเดียว เฮ้ยเกือบได้เกือบได้ เฮ้ย นิดเดียวนิดเดียว แมตช์แรก โอ้ย เฮ้ย ขาวนำกดสกอร์ด้วย
ชัด เล่นขวาไป
กดสกอร์
เดี๋ยวแป๊บนึงครับ หลังไม่เอานะ
ฝั่งนู้นก็มัน
ม่วงม่วง
อ้าวตัวจริงลงแล้วตัวจริงลงแล้ว